ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้น้องกำลังปั่นจักรยานไปถนนคนเดินนะคะ ดูสภาพแวดล้อมสิ โอ้ รถถอย รถถอย หนูต้องออกเหรอ โอ้ย ถนน สาวลาวกับถนนที่บ่คุ้นเคยเลยเนาะ ถนนฝั่งไทย ชิดชาย ชิดชายค่ะ ชิดชาย ตายแล้ว ตอนนี้น้องก็หาที่จอดรถจักรยาน นี่จักรยานคันนี้นะคะ ขี่มาจากที่พัก ที่พักเขามีจักรยานให้ขี่ เรากำลังหาที่จอดนะคะ เพื่อเดิน โอเคนะคะ เราจอดจักรยานเสร็จแล้วนะ สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องอยู่ที่ถนนคนเดินนะคะ อยู่ที่อำเภอเชียงคานนะคะ จังหวัดเลย ตอนนี้กำลังเดินดูเลย <laughs> เพลินเลย ของเยอะมากเลย เดี๋ยวน้องจะทยอยถ่ายให้ดูนะคะ มีแต่เสื้อผ้าสวยๆ อ่ะ ร้านขายขนมมะพร้าวแก้วนะคะ อ๋อ ทางนี้ โอ้โห บ้านเขาตกแต่งสวยเนาะ <laughs> ชั้นสอง ก็บ่ฮู้ว่าทุกคนสิเห็นบ่เนาะ เพราะว่ามันก็มืดแน่หั้นนะ ชั้นสองเนี่ย แต่น้องเบิ่งผ่านกล้องนี่ก็คือว่าเห็นดีเนาะ น่าจะเห็นอยู่ละ โอ้ เครื่องเด็กน้อยน่าฮักเลย อันนี้คือชุดเฉพาะเชียงคานเหรอ ร้านนี้ แบบนี้เหรอ ชุดพื้นเมือง เขาเอิ้นชุดพื้นเมือง อันนี้เป็น โอ้โห ร้านนวดนะคะ แต่ก็มีที่พักด้วย เห็นเขาเขียนติดป้ายไว้ สวยๆ ร้านนี้น้องคิดว่าน่าจะเป็นร้านใหญ่ ใหญ่สุดแล้วนะคะ ที่ขายมะพร้าวแก้ว ร้านนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ซูชิย่า ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า แต่น่าจะขายซูชินั่นแหละ แน่ๆ ดูบ้านแต่ละหลังแถวนี้นี่ มันเป็นเอกลักษณ์เนาะ ที่เฮาก็หาเบิ่งยากในยุคปัจจุบันนี้หั้นนะ มันจะเฮ็ดด้วย บ้านแถวนี้จะเฮ็ดด้วยไม้ซะส่วนหลาย ส่วนหลายเลยแหละเนาะ ทุกหลัง ทุกหลังเลยที่เฮ็ดด้วยไม้ ดูสิ นี่ปิ้ง มีปิ้งกะปู ปิ้งหอย ปิ้งดักแด้ กุ้ง โอ้ นี่นะ ใช่ น้องมากับน้องหมา น่ารัก ปลายมีด ภาพวาดปลายมีด โอ้ ของหวานนะคะ บัวลอย เฉพาะบัวลอยนะคะ แต่ก็มีทุกอย่าง บัวลอยงาดำ บัวลอยกะทิ บัวลอยอะไรต่างๆ สำหรับน้อง น้องก็รู้แค่บัวลอยนะคะ ส่วนแต่ละประเภทนั้น น้องก็คงยังไม่เคยลอง บ้านหลังนี้คลาสสิกเนาะ ซุนเดตา ดูทางนั้น ทางเข้าข้างใน ที่นี่เหมือนเป็นถนนคนเดินที่เดินแล้วไม่เบื่อเลยอะ บ้านไม้ที่นี่สวยสวย มีหลายแบบด้วย แล้วก็ในหลายๆ แบบที่น้องเห็นนี่ทุกๆ แบบเลยคือน้องบ่เคยเห็น <laughs> สุชีลา สุชีลาคือหยัง อ๋อเหรอ <laughs> เอาแก้วหนึ่งค่ะ น้ำลำไยถังเบ้อเริ่มเบ้อเริ่ม เห็นต่อนเป็นต่อนเลย ต่อนโคตรเยอะอะ น้ำลำไยฉ่ำๆ แม่ค้าเติมให้จนล้นเลย โอ้ มันแซ่บเนาะ มันบ่หวานปานใด กำลังแบบเย็นๆ ย่างสบายเลยเด้นี่ ร้านนี้ขายผ้าพันคอนะคะ ซื้อผ้าพันคอไว้เตรียมฤดูหนาวกันหรือยัง 80 บาท 80 บาทเอง เนี่ย น้องไม่ได้แวะนะคะ อันนี้ก็ 80 บาทเหมือนกันนะคะ ผ้าพันคอ เดี๋ยวเราแวะกินข้าวก่อน ตอนนี้อาหารน้องก็มาแล้วนะคะ อะไรนะ ข้าวต้มกุ้ง แบบนี้เลย กลิ่นมันหอมหอม เดี๋ยวน้องชิมก่อน น้องชิมก่อน น้ำมันนี่รสชาติเหมือนโจ๊กเลยนะคะ โจ๊กกล่องที่เราซื้อนั่นแหละ <laughs> เหมือนเปี๊ยะ นี่ เดี๋ยวน้องกินข้าวก่อนนะคะ มากินข้าวด้วยกันจ้า ตอนนี้เรากินอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปย่างเลาะนำกันต่อ <laughs> ไป ตอนนี้นี่รู้สึกว่าคนเริ่มบางแล้ว กินกะเบิ่ง สายวันนี้ มีหนังให้เบิ่งนำ <laughs> หมูกระทะ เย้ ในที่สุด ตอนนี้น้องก็กำลังจะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะคะ กลับที่พัก ตอนนี้น้องกะสิขี่รถถีบกลับที่พักแล้วเนาะ น้องกะสิขอลาทุกคนไปก่อนเด้อ ลาไปกับบรรยากาศถนนคนเดินที่เชียงคาน ยามค่ำคืน บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะ ฝันดีนะคะทุกคน